คุณรู้หรือแกล้งไม่รู้กันแน่ฮะปรินดา ว่าทำไมแม่คุณถึงอยากให้คุณมั่นและแต่งงานกับผมนัก
คนนี้ถามแปลกนะ พอเห็นว่าจู่ๆเขาก็โกรธเกรี้ยวขึ้นมา ความไม่เข้าใจก็ทำให้ปรินดาฉุนกึกขึ้นมาเหมือนกัน หล่อนลุกยืนประจันหน้ากับเขา ดวงตาสีนิลจ้องหน้าคู่หมั้นหนุ่มนิ่ง
ผมว่าคุณรู้อยู่แล้วนะ ถ้าคุณจะไม่แกล้งโง่
ท่าทีแสดงว่าไม่รู้ของหล่อน ยิ่งทำให้ความโกรธพุ่งขึ้นในอารมณ์ของอนาวิน เขาเคลื่อนกายเข้ามารวบเอวคอดกิ่วเอาไว้ด้วยอ้อมแขนแข็งแรง ดวงตาวาวโรจจ้องมองคนตรงหน้า ดังต้องการแผดเผาร่างทั้งร่างให้มอดไหม้เหลือเพียงเถ้าธุลี นี่คุณจะทำอะไร ปล่อยฉันนะ หล่อนพยายามรัวกำปั้นเล็กๆลงกับแผ่นอกกว้าง แต่ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ทำไม่เป็นผลดีกับหล่อนเอาเสียเลย เพราะนอกจากเขาจะไม่ยอมปล่อยร่างหล่อนเป็นอิสระแล้ว ดวงหน้าเรียวกลับโฉบลงมา แนบริมฝีปากหยักลึก ลงกับกลีบปากบางอย่างจาบจ้วง อนาวินสัมผัสได้ถึงความนุ่มละมุนจากกลีบปากบาง ค่อยๆละเลียดความหอมหวานจากทุกอนูเนื้อเรียวปากภายนอกแผ่วเบา แล้วค่อยๆทวีความหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ โสตประสาทยินเสียงอู้อี้ขลุกขลักในลำคอ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหอบหายใจสอดประสาน เมื่อเขาค่อยๆสอดปลายสัมผัสอ่อนอุ่นล่วงล้ำเข้าไปภายใน ครู่ต่อมาปลายสัมผัสอุ่นละมุน ก็ค่อยๆตอบสนองราวกับคุ้นเคยกัน ยิ่งทำให้เขาแน่ใจว่าหล่อนกับไอ้หมอนั่นจะต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี